ทุกคนรู้ไหมว่า HR Manager กว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกว่า cover letter มีผลต่อการเรียกสัมภาษณ์งานจริง ๆ แล้วเราจะเขียนออกมายังไงให้มันได้งานแล้วก็โดดเด่น เรามาดู สาม เทคนิคนี้กันที่บอกเลยว่าเอาไปใช้ได้จริงไม่มโนแน่นอน เทคนิคแรกก็คือเราต้องโฟกัสที่ความต้องการของบริษัทก่อน คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าเขาต้องการคนมาแก้ปัญหาอะไร คือเราต้องศึกษาว่า pain point หรือปัญหาที่เขากำลังเจอเนี่ยเขาเจออะไรอยู่ และเราก็ต้องอินกับ mission หรือสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ โดยใช้ประสบการณ์แล้วก็ทักษะที่เรามีเนี่ยมาโยงว่ามันเข้ากับเขายังไงแล้วมันเป๊ะกับงานนี้ยังไงบ้างทำให้ HR รู้สึกว่า เอ้ย เรารู้จริงว่ะ ไม่ใช่รู้ดี เทคนิค สอง ก็คือใส่ story เข้าไปหน่อย เพราะว่า cover letter เนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องราวหรือใส่บางเรื่องที่ resume มันใส่ไม่ได้ อย่างพวกทำไมเราถึงย้ายงาน หรือว่าไอ้ skill ที่เรามีเนี่ยเราเคยไปแก้ปัญหาอะไรมาบ้าง แล้วเน้นที่ soft skill ที่มันใช้งานได้จริง อย่างพวกฟังให้ลึก หรือว่าเราประสานงานดี หรือว่าเราแบบจัดการเวลามันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเนี่ยน่าร่วมงานมากกว่าการที่เราเนี่ยเก่งอย่างเดียวเนาะ และเทคนิคสุดท้ายคืออย่าทำตัวเป็น robot ก็คือการปิดท้ายด้วยประโยคคลาสสิกที่คนชอบใช้กันอย่างเช่น please feel free to contact me แบบทื่อๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันใช้ได้แต่อยากให้ landing ให้มันดูเป็นธรรมชาติและดูโปร แล้วไม่ดูว่าเราเนี่ยไม่ over confident เกินไป คือมันใช้ได้แต่แบบอาจจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ยังดี ซึ่งเทคนิคเนี้ยจะทำให้ cover เราเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้น ได้งานแล้วก็ชีวิตมั่นคงมากยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ cover letter มากขึ้นกว่านี้นะก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวบุญมาตอบให้